ก็สวัสดีวัยรุ่นสร้างตัวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นแอป Xworld แบบสายฟรีกัน มาดูกันว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเป็นสายฟรี จะหาเงินจากแอปนี้ได้เท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นขออธิบายสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักแอป Xworld ก่อน ใครรู้อยู่แล้วเนี่ยก็กดข้ามก็ได้นะ Xworld แอป Play to Earn ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำเงินได้เพียงแค่เล่นเกมหรือเกมโปรดของคุณ โดยเขาเนี่ยเป็นแอปที่มุ่งมั่นที่จะคืนเงินด้านการตลาดจากนักพัฒนาเกมและแอปให้กับผู้ใช้โดยตรง ก็คือไอเกมเหล่านี้จ่ายค่าการตลาดให้ Xworld และ Xworld เนี่ยก็จะเอาเงินจากตรงนั้นเนี่ยมาแบ่งให้เราแลกกับให้เราเนี่ยโหลดแล้วก็เล่นแอปนั้นๆ หลายๆเกมเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักหรือว่าเล่นกันอยู่แล้ว เช่นแบบ Free Fire Candy Crush หรือพวกแอป Shopee เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยก็มี นอกจากนี้แอปนี้ก็ยังเป็นพันธมิตรกับอีกหลายแบรนด์ เช่น Grab หรือว่า TikTok เราก็ได้เงิน ส่วนเกมที่มาโปรโมทใน Xworld ก็ได้คนเล่นมากขึ้น รีบดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปรับรางวัลได้เลยวันนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มต้น หนึ่ง วันแบบสายฟรีกับแอป Xworld กันเลย เปิดมาที่หน้าแรกของแอปกันก่อน อย่างแรกเลยพอสมัครแล้วเนี่ยเขาก็ให้มาแล้ว สิบ โทเค็นบิลได้มาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทใจเย็นๆก่อน เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราจะหาให้ได้เป็นพันโทเค็นหรือเป็นหมื่นโทเค็นกันไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เริ่มต้นด้วยการมาที่หน้าสัตว์เลี้ยงเพื่อสร้างสัตว์เลี้ยงก่อน อธิบายง่ายๆ ก็คือสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนี่ยจะคอยผลิตไอ้แร่ให้เรา แล้วแร่พวกเนี้ยก็จะเอามาซื้อสัตว์เลี้ยงนั่นแหละเพื่อมาอัปเกรดสัตว์เลี้ยงจับคู่แบบเนี้ยเร่งให้มันเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วสัตว์เลี้ยงตัวที่เวลเยอะที่สุดของเราเนี่ยมันก็จะขึ้นไปนั่งบนแท่น แล้วก็คอยผลิตโทเค็นบิวให้เรา ผมก็อัพสัตว์เลี้ยงจับคู่สัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเลเวลห้าแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็ได้ผลิตกล่องให้ผม หนึ่ง อัน คือนอกจากสัตว์เลี้ยงจะผลิตโทเค็นบิวให้เราแล้วเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสในการ drop กล่องอีกด้วย ผมก็เปิดกล่องนั้นแล้วก็ได้มาอีก สิบหก โทเค็นบิวเสร็จแล้วผมก็เข้าไปที่หน้าภารกิจรายวัน เพื่อทำภารกิจรายวันเอาโทเค็นบิวอีกนิดๆหน่อยๆแต่นอกจากนี้ก็คือถ้าเราทำภารกิจรายวันครบทุกภารกิจเนี่ยเราจะได้สิทธิ์ในการหมุนวงล้อหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีภารกิจอันหนึ่งที่ให้เราเนี่ยเอาโทเค็นบิวไปบริจาค เพื่อแลกกับเหรียญปันผล ก็คือเหมือนสุ่มแจกแหละมั้ง พูดง่ายๆก็คือบริจาคโทเค็นบิวไปเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ แล้วหลังจากที่มันครบเวลาเนี่ยเราก็จะได้ส่วนแบ่งกลับคืนมาแต่เป็นเหรียญ World แต่วันนี้ผมขอมุ่งหน้าในการหาเหรียญโทเค็นบิวก่อน เพราะฉะนั้นผมจะบริจาคแค่ หนึ่ง อันเท่านั้น เพื่อทำภารกิจให้ผ่าน จะได้หมุนกงล้อมหัศจรรย์อันนี้ กงล้ออันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ สิบ เหรียญ ยู เอส ดี ด้วย ซึ่งตีเป็นมูลค่าก็ประมาณ สามร้อยสามสิบ บาทอะแล้วเราก็มีสิทธิ์ลุ้นทุกวันด้วย ถ้าทำภารกิจรายวันครบ หมุนไปหมุนมาสรุปเกลือได้มาหนึ่งโทเค็นบิวไม่เป็นไร ไปกันต่อ หลังจากนั้นผมก็ทำการหาเกมที่น่าสนใจ และมีภารกิจให้ผมทำเพื่อที่จะได้รับเหรียญโทเค็นบิวจากการโหลดและเล่นเกมเหล่านี้ โดยสูตรของผมก็คือจะเลือกเกมที่ให้รางวัลเยอะๆ แล้วก็เลือกเกมที่มีโหลดใน Play Store เท่านั้น เกมแรกที่ผมสนใจเนี่ยก็คือเกม Tower Rush เป็นเกมแนว Tower Defense ซึ่งตอนเด็กๆ ผมก็ชอบเล่นอยู่แล้วเกมแนวนี้นะบวกกับเกมนี้เนี่ยก็ให้รางวัลเป็นโทเค็นบิวที่ไม่น้อยเลยทีเดียว เข้าร่วมเกมครั้งแรกได้มา หนึ่งจุดสี่เจ็ด โทเค็นบิวผ่านด่านที่ หนึ่ง wave ที่ ยี่สิบ ได้มา ยี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด โทเค็นบิวผ่านด่านที่ หนึ่ง wave ห้าสิบ ได้มา ห้าสิบ ห้าจุดสามห้า โทเค็นบิวผมก็เล่นไปเพลินๆจนกระทั่งผ่านไปถึงด่าน ห้าสิบ ก็เริ่มหัวร้อนแล้วเพราะว่าด่านหลังๆเนี่ยเริ่มยากขึ้นก็พักก่อนดีกว่าหลังจากนั้นผมก็กลับไปที่หน้าสัตว์เลี้ยงตอนนี้สัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยก็ผลิตโทเค็นบิวของผมให้ได้จำนวนหนึ่งละผมก็กดรับมาก่อนคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะผลิตโทเค็นให้เราได้ไวขึ้นด้วยถ้าเราเล่นเกมที่มีอยู่ในแอป Xworld เสร็จแล้วผมก็ทำการอัปเกรดสัตว์เลี้ยงต่อจนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นเลเวลเจ็ดละลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าอันเนี้ยเราเป็นสายฟรีใช่ไหมแต่มันมีสัตว์เลี้ยงแบบสายเติมด้วยนะซึ่งถ้าเราเติมซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็จะได้มาเป็นรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที ถ้าเบื่อก็ขายทิ้งได้และไอสัตว์เลี้ยงที่เติมเนี่ยก็จะโหดกว่าสัตว์เลี้ยงสายฟรีตรงที่มันจะช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์การรับรางวัลของเราถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ว่าเราจะทำภารกิจอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลโทเค็นบิวมากขึ้นถึง สาม เท่านั่นเองจากที่ quest เนี่ยให้รางวัลเราแค่ สิบ โทเค็นก็อาจจะเป็น สามสิบ โทเค็นถ้า quest ให้พันโทเค็นก็เป็น สามพัน โทเค็นอะไรเงี้ยแต่วันนี้เรามาหาตังค์แบบสายฟรีเพราะฉะนั้นไปกันต่อครับเสร็จแล้วผมก็หาเกมที่จะเล่นเพื่อทำภารกิจต่อซึ่งสูตรก็เหมือนเดิมเลยเลือกเกมที่ให้รางวัลโทเค็นบิวเยอะๆแล้วก็เป็นเกมที่มีให้โหลดใน Play Store ก็ไปสะดุดตากับเกม Honkai เกม Honkai เนี่ยให้รางวัลโทเค็นบิวเป็นพันเลยเพียงแค่เล่นให้ถึงเลเวลต่างๆมี quest หนึ่งเนี่ยให้ถึง สี่หมื่นสองพัน โทเค็นแต่มันเป็น quest ที่ต้องเติมซื้อของใน Honkai เพราะฉะนั้นเราจะทำแค่ quest สายฟรีเท่านั้นก็คือการเก็บเลเวลผมก็ทำการเล่น Honkai อยู่สักพักเป็นเกมแนว Turn Based แต่จะให้เล่นจนไปถึงเวลสามสิบเนี่ยคงไม่ทันเรามีเวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นผมก็เลยเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นบ้างแล้วก็ไปเจอเกมนี้เป็นเกมไขปริศนาที่ต้องเอาน็อตเนี่ยขันออกจากไม้ให้หมดเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้รางวัลเป็นโทเค็นบิวเรื่อยๆด้วยหลังจากเล่นเกมนี้ฝึกสมองได้อยู่สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็กลับมาที่หน้าแอปเพราะตอนนี้เนี่ยเลยเที่ยงคืนมาแล้วคือไอ challenge หนึ่งวันของเราเนี่ยผมเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นๆค่ำๆตอนนี้เราก็เลยยังพอมีเวลาหาโทเค็นบิวได้ต่อหมุนกงล้อไปได้มาอีกหนึ่งโทเค็นบิวส่วนไอเกมตะปูกับไม้เนี่ยผมก็เล่นมาถึงด่านที่สิบห้าแล้วก่อนที่จะไปเล่นกันต่อผมก็ทำการอัพสัตว์เลี้ยงจนเป็นเลเวลเก้าแล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้เขาแจก gift code อยู่ก็คือโค้ดอั่งเปาที่จะแจกโทเค็นบิวแบบฟรีๆแค่ใส่โค้ดตามนี้เลยเนี่ย relic แปดแปด กับ relic หกหก เนี่ยตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใน description แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเราเนี่ยลืมใส่รหัสเชิญเพื่อนด้วยคือถ้าสมัครมาแล้วใส่เนี่ยเขาเขียนว่ามันจะได้รับรางวัลผู้ใช้ใหม่นะใส่ตามนี้เลยเนี่ย เค อาร์ สาม สี่ เจ็ด เก้า ตัวอักษรอังกฤษพิมพ์ใหญ่หมดนะแต่พอผมใส่เนี่ยปรากฏว่าผมใส่ไปไม่ทันแล้วเพราะเราเล่นมาสักพักแล้วไงใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมใส่ตั้งแต่ตอนแรกนะหลังจากนั้นผมก็ทำการเล่นเกมไปเรื่อยๆเพื่อให้ผ่านไปด่านลึกๆจะได้รับรางวัลเป็นโทเค็นบิวอีกทั้งเกม Tower Rush หรือว่าเกมตอกตะปูและนอกจากนี้ก็ยังโหลดเกมไออควาเรียมเลี้ยงปลานี้มาเพิ่มอีกผมทำ quest จากไอสี่เกมนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันใกล้จะหมดเวลาของคลิปนี้ละผมหามาได้ทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย โทเค็นบิวขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาโทเค็นไปขายแปลงเป็น ยู เอส ดี ก่อนเพราะว่าเงินที่เราจะถอนได้เนี่ยมันต้องเป็น ยู เอส ดี ที ผมเอาโทเค็นบิวที่มีทั้งหมดไปขายและเงินที่เราหามาได้ทั้งหมดในวันนี้ก็คือ สิบเจ็ดจุดสามห้า บาท ก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะสำหรับสายฟรี ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้ตะบี้ตะบันเล่นหรือว่าทำภารกิจขนาดนั้นด้วย แต่ถ้าใครที่เป็นสายขยันแล้วก็ชอบเล่นเกมมากๆอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่เสียหายอะไร เล่นเกมไปได้ตังค์นิดๆหน่อยๆไปด้วย เพราะพอเรารู้ว่าโทเค็นมันแปลงเป็นเงินจริงได้นะมันก็รู้สึกสนุกขึ้นเวลาต้องหามันนะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสิบบาทกูอาจจะหยิบจากกระเป๋าตังค์มาเลยก็ได้เนี่ยแต่พอมาอยู่ในรูปแบบนี้ก็ถือว่าเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยมันก็ไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว ใครสนใจเนี่ยก็ลองโหลดไว้เลยเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description หรือว่าใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ